ในคืนที่เราจะมองสบตากันเหมือนฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกข้างในหัวใจของฉันนั้นเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังฉันเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไกลจากฉัน เท่าไร แต่ใจ กลับไกลเหมือนเราไม่เคยใกล้กัน คลายงั้นดำๆไม่เคยจำเป็นโดนผู้คนลอยล้อมมา ตราบนั้นเราด้วยกันยังคงยังเงียบเหงา ไม่เป็นดังฉันเคย ฉันยืนอยู่ตรงนี้ แม้มีผู้คนรายล้อมนับพัน ช่างมันเพราะฉันไม่คิดมองใครอื่นเลย ในคืนแสงจันทร์ส่อง รอยยิ้มตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้องมองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อใคร ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคื นี้ และช่วงชีวิตของฉันที่เหลือจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ฉันรอเพื่อพบเธอ และช่วงเวลาที่เหลือของฉันจะมีเท่าไรก็ตามแต่ฉันจะอยู่เพื่อรักเพื่อบอกว่ารักเพียงแต่เธอ ในคืนแสงจันทร์ส่อง หรือยิ้มตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้องมอง เป็นพยานในยามดนตรีบรรเลงขับขานและ รักเพื่อ เรา ฉันขอมือเธอ ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้ ว่าฉันรักเธอ หมดใจของฉัน ที่มี สวัสดีค่ะ
ยังไม่ทันได้พูดให้ขอเสียงเลยนะคะ ก็กรี๊ดกันแล้ว เอาเป็นธรรมเนียมแล้วกันเนาะ ขอเสียงให้ Special Guest หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็ใส่ in-ear ก็คือเสียงกรี๊ดดังทะลุเข้ามาในหูเลยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะเป็นเกสในวันนี้ จะบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แต่งตัวใกล้กันมากที่สุด
ใช่ เอ่อก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่เอ่อได้มีโอกาสมาร่วมคอนเสิร์ตของชาล็อตนะคะอันนี้เป็นครั้งที่สองก็แสดงความยินดีกับ
ครับ
หนูด้วยนะคะที่สามารถทำออกมาได้ดีมากๆนะคะก็มีโอกาสได้ดูก็รู้สึกว่าภูมิใจแทนแฟนคลับที่น้องสามารถก้าวผ่านความกลัวหรือว่าคำสบประมาทต่างๆก็ออกมาเป็นชาล็อตที่เอาวันนี้ออกมาสมบูรณ์มากๆค่ะ
ค่ะ จริงๆก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะกับพี่ฟ้าเพราะว่าเป็นคนที่โอ้โหตั้งแต่ถ้ารวมก็สามปีแล้วที่แบบว่าไม่ว่าจะมีงานอะไรก็แล้วแต่คือจะอยู่ด้วยตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็ขาดไม่ได้อย่างที่บอกนะคะ ก็ต้องมา
แล้ว เราไม่น่าจะหนีกันพ้น เราไม่น่าจะดูลักษณะแล้วไม่น่าจะหนีกันพ้นเท่าไหร่อะ
ต้องเจอกันอีกนาน <laughs> อยู่ร่วมกันอีกนาน อยู่ร่วมกันอีกนาน
เมื่อกี้พี่ก็เกือบหลับเหมือนกัน แล้วก็แอบงงเอ๊ะ วี ที อาร์ มัน มัน <laughs> อ๋อวันนี้คุณแม่มาดูด้วยสวัสดีคุณแม่แล้วก็ เอ่อพี่ชายด้วยนะคะ
จริงๆเจอกันแล้วที่กับคุณแม่ที่กอง
ใช่ใช่จำไม่ได้จำไม่ได้
กองถ่ายซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ เจอกันแล้ว
ได้เจอแล้วนะคะ วันนี้พี่มีดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อ่าหนูก็มีของมาให้เหมือนกัน
เอาล่ะ
สลับกันให้เนาะ หนัก
อันนี้เป็นดอกทานตะวันที่รู้ว่าชอบนะคะก็เลยอยากจะมามอบให้ในวันสำคัญนั่นเองนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทีมงานมารับเลยดีกว่าค่อนข้างหนักนิดนึง
เราเราไม่ถ่ายรูปกันเลยเหรอ
อ๋อ
ของหนูเบาๆ ไม่รู้ว่ายังชอบดอกกุหลาบสีขาวอยู่ไหม แต่ว่า เอามาให้ บอสมาถ่ายด้วยไหมคะ ไม่เอาเหรอ
ขอบคุณนะคะ
ก็จริงๆวันนี้พี่ฟ้าไม่ได้มาแค่เพลงเดียวด้วยนะคะ มีมีผลงานที่เขาเรียกว่าผลงานเพลงที่ฟ้าได้ไป ร่วมกับศิลปินท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะหยิบมาร้องในวันนี้นะคะ ก็
ใช่
ถ้าใครอยากฟังก็ขอเสียงไว้ได้ไหมคะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ เดี๋ยวให้น้องได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ยน่าจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากกับแฟนๆอีกใช่ไหม
อ่ะได้
พอจะทราบอยู่ว่าโชว์ต่อไปเป็นโชว์อะไรนะคะ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องได้พักเหนื่อย ให้ช่วงพี่ฟ้าร้องเพลงฮะ
งั้น พูดนานๆนะ
โอเคได้
มันต้องเปลี่ยนยากนิดนึงขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
โอเคโอเค แค่นี้ก็กรี๊ดหรอ ถ้าอยากกรี๊ดมากกว่านี้นะคะ ต้องไปรอดูในหยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ ฝากไว้ด้วยคิดว่าน่าจะได้ดูกันนะคะ ในช่วงเดือนปลายปีนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็กำลังถ่ายทำกันอย่าง หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ ก่อนที่พี่ฟ้าจะร้องเพลงต่อไปนะคะ ขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ สำหรับวิมานหนามนะคะ ที่จะฉายในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พี่ฟ้าเองก็ตั้งใจมากๆ หวังว่าจะได้เจอทุกคนในวันที่ สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ เพลงต่อไป ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่พี่ฟ้าชอบมากๆเลยนะคะ เคยไปเล่น เอ็ม วี ให้น้องเขา แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้น่าจะไม่หลุดธีมของคอนเสิร์ตชาล็อตสักเท่าไหร่นะคะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันนะคะ มีคนอกหักหรือเปล่าในเนี้ย ฮะ ไม่มี สำหรับบางคนที่ลืมเราไปแล้ว แต่เรายังไม่เคยลืมเขาสักทีเลย เพราะฉันคนเดียวที่ยังต้องจมกับเรื่องราวเก่าๆ เพราะฉันไม่เคยมีใครสักคนเข้ามาลบภาพเราวันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจเธอนั้นมีแต่เขา แค่ฉันที่ยังไม่เปลี่ยนไป ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยนะใจ ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้ จำฉันได้อยู่ไห คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาใจ ลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วไปที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำ ขึ้นใจ ฉันก็ยินดีที่เธอได้มี รักครั้งใหม่ ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจ เอาไว้ที่เก่าแค่บางครั้งที่อยากถามสักนาทีบ้างหรือเปล่าที่เธอยังจำคนคนนี้ ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้นอยู่ที่ไหน มีใครข้างเธอใช่หรือเปล่าใจฉันเอ่ยนะใจ ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้ จำฉันได้บ้างไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาใจลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วไปที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำขึ้นใจ จำฉันได้อยู่ไหม คนที่เคยรักกันจำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาใจลืมแล้วลืมหมดใจ ลืมแล้วไปที่เคยผูกพัน หรือมีแค่ฉันที่จำ ขึ้นใจ หรือมีแค่ฉันที่จำ ขึ้นใจ